อนกันหมดคือพลังงานของความเมตตากรุณาปราณี ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานนอกเหนือจากนี้ผมไม่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อืม อืม ในความหมายของผมเนี่ย หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ พระเยซูพระพุทธเจ้า พระอัลเลาะห์ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีพลังของความเมตตาสูง คุณต้องอยู่คุยกับเขาตอนที่คุณอยู่เงียบๆนี่คือการทำสมาธิแบบโฟกัส อ่าหรือการทำสมาธิแบบ quantum meditation การทำสมาธิแบบ quantum meditation คือการทำสมาธิแบบการ เข้าถึงพลังงาน ระดับระดับพลังงานแห่งความดีงามในตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะใช้แบบไหน นั่นคือคุณกำลังสร้างสร้างพลังงานคุณให้อยู่สถิตในโหมดที่ดีงาม การอยู่คนเดียวเงียบๆคุณต้องโฟกัสสิ่งที่ดีงาม